นักธุรกิจคนบันเทิงตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 5 ประจำปี 2565 นิตยสารดาราซุปตาทีวีนำทีมโดยคุณจ๋าจตุจักรประธานผู้ก่อตั้งเจ้าของบรรณาธิการและคุณแหม่มวิเวียนราวีรองประธานผู้ก่อตั้งเจ้าของบรรณาธิการและคณะกรรมการนาคราชอวอร์ดได้จัดกิจกรรมประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดประจำปี 2565 รางวัลที่มอบให้แก่ศิลปินดาราผู้มีผลงานยอดเยี่ยมเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนโดยครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 5 ซึ่งจัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 ณ หอประชุมใหญ่อาคาร 9 ชั้น 2 อาคาร TOT แจ้งวัฒนะ โดยมีคุณพรนารายณ์มณีรุ่งโรจน์ทวีเป็นประธานในการมอบรางวัล และมีคุณวรัญญภัคศรีมหัทธนเวคิน คุณจุฑามาศหุ่นอิน คุณพรสิริบงพันแก้วเป็นประธานร่วมมอบรางวัล
ค่ะ ครั้งนี้เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่5นะคะค่ะก็คือเราจัดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะคะ ค่ะก็จะมีรางวัล นำชายนำหญิงสมทบชายสมทบหญิงดาวจรัสแสง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกยินดีกับทุกรางวัลนะคะแล้วก็ขอบคุณ ค่ายหนังค่ายละครแล้วก็ศิลปินดาราทุกคนที่มาช่วยงานกันวันนี้ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ร่วมมารับรางวัลในครั้งนี้ รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานกันก็ขอให้ทุกท่านที่ ได้รับรางวัลในครั้งนี้ จงร่ำรวยครับเฮงเฮงเฮงตลอดปี 2565 ครับผม
เราก็จะเลือกจากทุกช่องทุกค่ายแบบโดย ไม่เขาเรียกอะไรนะคะไม่เลือกข้างอะค่ะแล้วก็คือเอามาให้กับคณะกรรมการโหวตว่าใครควรจะได้คือเราจะไป search ดูว่าผลงานแต่ละเรื่องช่องไหนมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะในทุกๆปีค่ะเรารู้สึกภูมิใจในรางวัลของเรานะคะเรารู้สึกภูมิใจที่แบบเราสร้างงานขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับดาราและศิลปินหลายๆคนซึ่งบางทีบางค่ายเขาก็จะมองว่า มันจะมีตัวหนึ่งซึ่งจะตรงกันหมดเลยแต่เราอาจจะให้ตัวรองซึ่งจริงๆแล้วผลงานก็จะพอๆกันนะคะแต่เราก็อาจจะเลือกที่จะให้ตัวรองเพราะว่าตัวหนึ่งเขาได้จากทุกค่ายเยอะๆแล้วเราก็คือขอเป็นสิ่งที่แตกต่าง ค่ะ ค่ะ ยังไงแหม่มก็ขอฝากรางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้เรา แล้วขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณศิลปิน ขอบคุณนักแสดง ขอบคุณค่ายหนัง ค่ายละคร และค่ายเพลงทุกๆคนนะคะ ที่มาช่วยเรา ขอบคุณมากๆค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ